รวมปริศนาดัง รวมปริศนาทั่วไทย มาไว้ตรงนี้แล้ว สวัสดีครับสมพร Channel ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูจะนำเรื่องราวของปริศนาที่กำลังโด่งดังนะครับในตอนนี้มาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ ปริศนาแรกนะฮะเดี๋ยวเราไปดูปริศนาวัดภูกระแตนะครับซึ่งมาแรงเลยทีเดียวในตอนนี้นะครับ ถือว่านะครับก็ให้เข้าบ่อยเลยทีเดียวนะฮะท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเราไปดูของวัดภูกระแตนะครับที่ผมสรุปออกมานะครับตัวนี้เป็นการสรุปของผมนะครับในความรู้สึกของผมนั่นเองนะครับท่านผู้ชมฮะ จะไปดูนะครับของภูกระแตนะครับคำว่า แปร 5นะฮะท่านผู้ชม ตามที่ผมนะครับได้วิเคราะห์นะครับแปลออกมานะครับในส่วนของข้างบนนะครับก็คือ6695นะฮะแล้วก็ด้านล่างมี9299นะฮะแล้วก็มีตัวอักขระเหมือนตัวเลขนะฮะเป็น85ต่อมานะครับมาดูเรื่องราวของปริศนาดังนะครับนครสวรรค์มาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะฮะสำหรับปริศนานครสวรรค์ก็ถือว่านะครับออกนะครับสื่อโซเชียลหรือข่าวสื่อหลักนะครับก็ ออกหลายช่องเหมือนกันนะครับอย่างเช่นไทยรัฐทีวีนะครับนี่นะครับ คำว่านะครับของปริศนานครสวรรค์นะครับมีคำว่าป่ากับเต่า2ตัวขึ้นบนนะครับ ช้าง6หัวลงล่างนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็มีอักขระข้างล่างนะฮะเป็นตัวเลขนะครับตัวนี้ผมจะแยกนะฮะแปลออกเป็น2ส่วนนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับ ข้างบนนะครับก็คือคำว่านะครับปลานะครับก็คือ5นั่นเองนะฮะเต่า กับเต่านะครับเต่าก็คือ3นะครับแล้วก็2นะฮะผมก็แปลได้ตามนี้ก็คือ5 3 2นะครับแล้วก็มีข้างล่างนะครับก็มีคำว่าช้างนะฮะก็คือ3 6ก็คือ6นะครับ5ก็คือ5นั่นเองนะครับท่านผู้ชมฮะ ต่อมามาดูอักขระนะครับที่ เหมือนกับตัวเลขกันบ้างนะครับจะดูมองดูดีๆนะฮะก็เหมือนกับ218นะฮะท่านผู้ชมนี่นะครับ แล้วก็เป็น248นะฮะ แล้วนะครับด้านหลังก็คือ19นะครับแล้วก็16นะครับต่อมานะครับมาดูเรื่องราวของปริศนาพระอาจารย์ชัยชนะกันบ้างนะครับก่อนอื่นต้องนะครับแจ้งข่าวนะครับบุญกฐินใหญ่นะครับจะเกิดขึ้นที่วัดใหม่ชัยชนะนะครับในวันที่16พฤศจิกายนนะครับ2564นะครับที่จังหวัดขอนแก่นมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็นำปริศนามาฝากทุกท่านก่อนครับเดี๋ยวถ้ามีการปล่อยฝันหวานออกมานะครับผมก็จะนำมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับของ วัดใหม่ชัยชนะนะครับ ก็มีคำว่า1กองนะครับ ที่ผมสรุปออกมาก็คือ 12 แล้วก็ 08 นะฮะแล้วก็มี 1,000 นะครับก็คือ เหมือนกับตัวเลขเลยนะครับ 1,000 นะครับแล้วก็จะมีเหมือนกับ 1 กับ 6 นะครับขีดนะครับ แล้วก็จะมี 9600 แล้วก็ 10 นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดรูปกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยครับ